อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาได้ เขาเรียกว่าเจอเหตุปัญหาขึ้นมานะครับเป็นอู่ ที่หนึ่งนะครับจาก จังหวัดหนึ่งละกันเราใช้คำนี้ละกันนะครับคือผมดูแล้วเนี่ยจากที่เอ่อรื้อดูงานนะครับก็ แหมทำไมไม่น่ารักกับคนใช้เบนซ์เลยเนาะ อ่ะโอเคทีนี้เรามาฟังกันนะครับว่าน้องเขามีปัญหาอะไรแต่ทีเนี้ยรีวิวเนี้ยเฮียต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับน้องเขาไม่ประสงค์ที่จะเอ่อเปิดเผยตัวตนนะครับก็เราก็อาจจะได้ยินแต่เสียงอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้มีปัญหาอะไรครับถึงมาหาเฮีย
เออมันเหมือนมันขึ้นแบบว่าโชว์ให้แบบเหมือนน้ำ
ครับ
มีให้เติมน้ำอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยมัน
ก็คือขึ้นคำว่า top up coolant
ใช่มันขึ้นถี่เกินเหมือนแบบเพิ่งเติมไปแล้วเหมือนมันยังให้เติมอีกแล้วทีนี้แบบพอขับไปเรื่อยๆอุณหภูมิมันก็ขึ้น
ครับผม
ก็เลยแบบ เหมือนคิดว่าคงมีปัญหาแบบว่าน้ำมันคงรั่วตรงไหนหรือเปล่าแล้วแบบว่าอุณหภูมิมันแบบน่าจะไปเอฟเฟกต์แบบ
ครับ
เอ่อระบบในรถอะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจก็เลยมาหาเฮียบีค่ะ
ครับ ครับทีนี้ ขออนุญาตถาม พอ list ออกไปตกใจไหมเรื่องว่าเอ้ยทำไมฉันจะต้องซ่อมอะไรหนักหนาไหมหรืออะไรตกใจไหมครับ
ตกใจอยู่ค่ะคือเหมือนเพราะว่าเหมือนเคยซ่อมเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วเหมือนกันแบบสองสามรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าคือแล้วทำไมแบบมันยังเป็นอีกทำไมมันยังไม่หายอะไรประมาณนั้น
อ่า คือใช้คำว่ามันมีปัญหาเก่าเข้ามากวนใจแล้วทางอู่ที่ไปซ่อมเนี่ย เขาไม่ได้มีการการันตีหรืออะไรอย่างนี้เหรอครับ
อืมก็เหมือนพอมันซ่อมจบไปทีมันก็เหมือนหายไปช่วงหนึ่งแล้วมันก็กลับมาเป็นอีกแล้วก็รอบรอบรอบล่าสุดก็เหมือนเปลี่ยนอู่ไป
อือฮึ
ใช่แล้วก็เหมือนก็ยังมาเป็นรอบนี้อีก
อ่ะโอเคโอ่เคเข้าใจได้เข้าใจได้นะครับ
ใช
พอหลังจาก ที่เฮียจัดการไประหว่างการซ่อมการอะไรอย่างเงี้ย ขอคำแนะนำหน่อยครับว่า รู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาซ่อมที่นี่
รู้สึกแบบว่าคือเหมือนเพราะว่าตอนส่งรถมาไม่ได้ยังไม่เคยเจอเฮียบีมาก่อนแล้วก็ไม่เคยแวะมาที่อู่เลยแต่ว่า
ครับครับ ครับ
รู้สึกแบบเออไว้ใจรู้สึกว่าเฮียดูแบบว่าให้คำแนะนำแบบที่จริงใจมากๆก็เลยเหมือนแบบคลายกังวลนิดนึงว่าแบบรถเราไปอยู่กับใครก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ก็เลยเหมือนเหมือนสบายใจขึ้นนิดนึงบวกกับว่าเฮียเหมือนแบบติดต่อมาตลอดว่าแบบอัปเดตอะไรอย่างนี้ก็เลยเหมือนค่อนข้างแบบสบายใจตอนช่วงระหว่างรอซ่อมอะ
ครับ อืม ครับ ครับครับทีนี้คือหลังจากที่เฮียแก้ไขแล้วก็น้องเอ่อก็คือเสร็จเนี่ยมาประมาณ สามสี่ วันละแล้วจากที่เฮีย test ระบบดูเนี่ยตอนเนี้ยอ่ะดูนะครับ นี่นะครับความร้อนก็คือปกตินะครับซึ่งปกติเนี่ยน้องเขาได้แจ้งว่าพอเติมเช้าตอนบ่าย top up ตอนพอเติมไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ top up ใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้ก็คือจากการที่ว่าดูเนี่ย เฮียต้องพูดเลยตรงว่าเป็นที่ฝาสูบแต่พอเรามาไล่จริงๆเนี่ยด้วยเครื่องมือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอไม่ใช่ฝาสูบโล่งใจไหมครับ
ก็ ก็ก็โล่งใจนิดนึง
<laughs> โอเคก็โล่งใจนิดนึงอ่ะโอเคซึ่งตรงนี้นะครับก็เฮียได้จัดการแล้วแล้วก็จากการที่เทสพวกระบบอะไรปรากฏว่าน้ำมันไม่หายถ้าจะถามน้องเขาว่าจบไม่จบเนี่ยมันเป็นคำตอบที่ตอบลำบากมากทีนี้เฮียก็เลยจะถามว่า ถ้าหลังจากนี้ไปแล้วหรือความรู้สึกในการที่เข้ามาใช้บริการหรืออยากจะฝากอะไรกับคนที่ใช้รถหรือใช้เบนซ์ด้วยกันยังไงบ้างครับในความรู้สึกเกี่ยวกับอู่นี้
อืมหมายถึงอู
ใช่ครับ
ค่ะก็เหมือนก็ แวะมา ซ่อมกับเฮียได้แบบว่าเฮียให้คำแบบแนะนำดีมากแล้วก็เหมือนรู้สึกสบายใจ
ครับ อ๋อโอเค
เวลาคุยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับก็เฮียก็มีประกันให้นะครับแล้วก็รายงานว่าอ่าจุดไหนจุดไหนอะไรยังไงเพื่อที่เอ่อน้องเขาเป็นผู้หญิงน้องเขาไม่มีความรู้เรื่องรถนะครับก็เลยต้องค่อนข้างที่จะให้ความเอ่อมั่นใจนะครับแล้วก็ต้องอธิบายให้น้องฟังเนี่ยค่อนข้างในภาษาที่ง่ายนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรีวิวดีๆนะครับก็เอ่อ
ค่ะ
ดีใจนะครับที่สามารถจบแล้วก็อย่างที่ค่าใช้จ่ายมันไม่บานปลายนะครับสุดท้ายน้องจะฝากอะไรกับเฮียหรือว่ากับในเรื่องของคนทั่วไปบ้างครับ
เอิม ก็ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณ
อ๋อ ครับก็รู้สึกว่าสบายใจนะครับโอเคแล้วก่อนหลังส่งมอบนี่เรื่องความสะอาดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะดีค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับจบแค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ
โอ้ถูกใจค่ะ ค่ะ